สวัสดีครับ กองการเกษตรและสหกรณ์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จังหวัดกาญจนบุรี ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเรื่องของการเกษตรและการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่และให้ความรู้แก่ประชาชน ก่อให้เกิดอาชีพผลผลิตและประโยชน์สุขแก่ประชาชนโดยทั่วไปครับ
ครับสำหรับกรอบการใช้ประโยชน์นั้นนะครับเป็นการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพของการศึกษาวิจัยนะครับ และประเมินทรัพยากรต่างๆในอปสทนะครับให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับรวมทั้งพัฒนาระบบข้อมูล สารสนเทศอปสทให้เป็นเอกภาพสมบูรณ์นะครับและมีความเป็นปัจจุบัน นะครับซึ่งในกรอบการใช้ประโยชน์นี้ทางกองการเกษตรและสหกรณ์นะครับดำเนินการเฉพาะกิจกรรมที่ 4 คือ กิจกรรมอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พันธุกรรมพืชเท่านั้นนะครับโดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้นะครับเราจะทำการ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับซึ่งเรามีเป้าหมายในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ป่านะครับและพืชที่หายากในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับประมาณปีละ 1,000 ขวดนะครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเราจะนำ กล้วยไม้และพืชที่หายากเหล่านี้นะครับกลับคืนสู่ป่าอีกทีหนึ่งนะครับ การจัดการพื้นที่ที่กำหนดนะครับเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนานะครับด้วยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน2ศูนย์การเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
งานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอย่างที่เราได้ดำเนินกิจกรรมมาเนี่ยครับก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งคือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ โดยการขยายพันธุ์พืช โดยการทำการ tissue culture หลักๆแล้วเราทำทั้งไม้ยืนต้นเช่นต้นแก้วแล้วก็ต้นมเหสัก ต้นสักทั่วๆไป รวมถึงกล้วยไม้พันธุ์หายากที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วคืออ้วชมพูไพ แล้วก็พวก นารีเหลืองการรองเท้านารีเหลืองการ แล้วถึงพวก กล้วยไม้ป่าพวกกะเลกะล่อน พวกเพชรหึงพวกนี้เราได้ดำเนินการทำการ tissue culture เพื่อทำการเพาะขยายพันธุ์ทีละเยอะๆครับผมได้ปริมาณครั้งละมากๆซึ่งจะเร็วกว่าการเพาะเม็ด ก็ต้องบอกได้เลยว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ให้กับผมพันตรีชาญวิทย์ประถมกำเนิดแล้วก็เจ้าหน้าที่กองการเกษตรและสหกรณ์รวมถึง เจ้าหน้าที่กองบัญชาการกองทัพไทยทุกคนด้วยได้สนองพระดำริตามพระกระแสรับสั่งของพระองค์ท่านให้เราทำการปกปักดูแลรักษาพืชพันธุ์ไม้ในผืนป่าตะวันตกให้แก่ลูกหลานปวงชนชาวไทยของเราเราก็จะทำงานให้เต็มสุดความสามารถขีดกำลังที่เรามีจนกว่าชีวิตของพวกกระผมจะหาไม่ครับผม
คนไทยโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กลับมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีด้วยกันได้ใหม่ในรายการฟ้าห่มดินสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ